คุณค่าสำคัญของงานศิลปะ คือการจรรโลงจิตใจให้กับผู้ที่ได้ชื่นชมผลงาน แต่คุณค่าอนันต์ของงานศิลปะนั้น กลับส่งผลยิ่งกับตัวผู้สร้างสรรค์ชิ้นงาน และนี่คือที่มาของเสมาลัย เสมาไทยค่ะ เสมาลัย เสมาไทย เป็นศูนย์ศิลปะเพื่อการพัฒนาชุมชนและสังคม โดยมูลนิธิหุ่นสายเสมาศิลปะเพื่อสังคม หรือเสมาไทย Marionette Arts for Social Foundation ในบรรยากาศสบายๆ สไตล์บ้านไม้ไทยดั้งเดิม ภายใต้วิธีคิด ส่งเสริมอัตลักษณ์ท้องถิ่น สร้างเสริมนวัตกรรมงานศิลป์เพื่อชุมชนค่ะ จากจุดเริ่มต้นความสำเร็จที่ใช้ศิลปะหุ่นไทย เป็นเครื่องมือทางศิลปะสร้างอัตลักษณ์ท้องถิ่น ที่พบว่าศิลปะของท้องถิ่นมีกระบวนการสร้างสรรค์ที่มีความอิสระ งอกงามและต่อยอดได้ หากมีการนำเอาวิธีคิดใหม่ๆ ใช้แนวทางการเสริมสร้างจนก่อเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ ก่อให้เกิดงานศิลป์ท้องถิ่นที่ก้าวสู่ผลงานการสร้างสรรค์ในเชิงศิลปะร่วมสมัยค่ะ นอกจากนี้ที่เสมาลัยเสมาไทย ยังเป็นพื้นที่สร้างสรรค์กิจกรรมทางศิลปะอื่นๆอีกมากมายตลอดทั้งปี อาทิ การจัดแสดงหุ่นสาย กิจกรรมเวิร์กช็อปทางศิลปะอื่นๆ และนี่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คทางศิลปะเล็กๆ แต่กลับมีพลังมากมายในการขับเคลื่อนความงอกงาม ยกระดับจิตใจแก่ผู้ที่ได้เข้ามาเรียนรู้ยังสถานที่แห่งนี้ ดังนั้นในงาน Thailand Biennale โคราช สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะจัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เสมาลัยเสมาไทย จึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยค่ะ